เช็คด่วนเฉพาะกลุ่มนี้มีเงินเข้าทั่วประเทศรับเลย 1,000 บาทกดเป็นเงินสดได้ สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็มีข่าวด่วนข่าวดีนะคะ มาแจ้งกันให้ทราบอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่อง DP Channel นะคะ ก็จะสรุปข่าวมาให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ฟังง่ายๆเข้าใจแบบบ้านๆนะคะ โดยตามมติครม.นะคะ ที่ได้อนุมัติโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือที่เราเรียกกันว่าอสม.นะคะ เดือนนี้นะคะก็จะมีค่าป่วยการนะคะของพี่ๆอสม.ซึ่งเป็นค่าป่วยการของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เข้าบัญชีนะคะ วันที่ 15 ธันวาคมนี้เองนะคะ โดยจะเริ่มโอนในคืนนี้นะคะ คืนวันที่ 14 ธันวาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา ตีหนึ่งครึ่ง เป็นต้นไปนะคะ เพื่อนพี่อสม.ก็น่าจะมีคำถามอีกว่าและอีก500 บาทจะได้วันไหนนะคะ อีก500 บาทนะคะ เข้าบัญชีวันที่ 18 ธันวาคมนี้แน่นอนนะคะ ก็จะรวมเป็นนะคะ เดือนธันวาคมนี้ก็ได้รับ 1,500 บาทครบถ้วนนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกนะคะ คืนนี้นะคะ 1,000 บาท แล้วก็อีก500นะคะ เข้าวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่ๆอสม.นะคะ นั่นก็คือมีการอนุมัติจ่ายค่าตอบแทนเพิ่มเติมนะคะ ค่าตอบแทนพิเศษนะคะ เดือนละ500 บาทต่อไปอีก 3 เดือน นั่นคือเดือนมกราเดือนกุมภาเดือนมีนาปี 64 นะคะ เดือนละ500 บาทก็รวมเป็น 1,500 บาทนะคะขวัญและกำลังใจให้พี่ๆอสม.นะคะ อาจจะมีแนวโน้มจ่ายต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องรอติดตามฟังข่าวกันนะคะ ถ้าทาง DP Channel นะคะ มีข้อมูลอัปเดตยังไงนะคะ ก็จะมาแชร์ให้พี่ๆนะคะ ได้ทราบกันเลยนะคะสำหรับข่าวดีสวัสดิการต่างๆนะคะ ถ้าใครชอบฟังกดติดตามกด Subscribe กันไว้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งรับข่าวสารที่นี่ก่อนใครนะคะ รักษาสิทธิ์ของตัวเองกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตาม DP Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ